ตัน
ของเราถูกโจมตี
ทำไมต้องเดิน <laughs> โดนแล้วเต็มหน้าเลย เรียบร้อย
สุดยอด
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการเลือก skin ใหม่ของ Illumia นะครับ Nexus นะฮะก็เป็นรูปแบบของการสุ่มนะเริ่มที่ 9 คูปองเท่านั้นนะฮะก็มาดูดีกว่า skin นี้ดอยจะโดนกี่คูปองนะครับเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะจริงๆ skin นี้เป็น skin ที่มีแบบการันตีเนาะก็คือแบบสุ่มจุดตันก็จะการันตีนะครับอ่ะลองเริ่มเลยแล้วกันนะยืนยัน ไม่ต้องข้ามหรอกเพื่อความสวยงามนี่โอเคเริ่มมาประมาณ 8,650 นะประมาณนั้น ไม่ออกวงนอกไง เฮ้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยอ๋อมันต้องออกวงนอกอันนึงก่อนมาแล้วผ้าแจ๊สสุดเซ็กซี่อะไรวะ ออกวงนอกหน่อยออกวงนอก <laughs> ไม่ออกวงนอกเลย ไหนแล้ววงนอกมา Illumia ไม่เห็นเหมือน Illumia เลย อ๋อแล้วคือพอได้วงนอกเสร็จก็วงในก็จะ reset ใหม่ด้วย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยเป็นการเหมาแบบ น่าจะได้ไม่เท่ากัน นะครับน่าจะได้ไม่เท่ากัน เหมาปะเนี่ย เอาไปแดงมาเหมาไปเลยเอา ตรงเหมามากตอนนี้ สุดท้ายลุ้นหน่อย พระเจ้า อะไรก็ได้ขอไม่ใช่อันสุดท้ายอ่ะ ถือว่าไม่เกลือมาก ถ้าสุดท้ายแบบอันสุดท้ายจริงๆแบบเหมาทุกเม็ดนี่คือแบบ เกลือโคตรๆเลยนะ เฮีย มาแล้วไม่ หยุดหยุดหยุดไม่อยู่ตรงนี้ นะใจดีกันหน่อยอ่ะขอไม่ใช่สุดท้ายขอไม่เอาสุดท้าย ไม่เอาไม่เอาสุดท้าย เฮ้ย โดน ว้าวได้แล้ว Illumia ประมาณ 3,500 ประมาณ 3,400 3,500 โอเคเหมากระดานไปจนได้นะ skin นี้โอเคเดี๋ยวขอไปดูความสวยงามก่อนนะ
The silence lets me listen to everything in the world.
เอาวะ ข้ามจักรวาลมาเลยครับ เอาวะร่างนี้จะเป็นคุณแม่แบบพิเศษใส่ไข่ ได้แถมกรอบมาด้วย เดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะ อันนี้ไม่ได้เสียง Illumia นะเสมือนเฉย โอเคมาครับแล้วเจ้า
ปราบศัตรูให้สิ้น
ต้นเกม Illumia เนี่ยเล่นให้โหดต้อง invade นะครับเล่นแบบบูบูหน่อย
The trails of a star are threads of destiny.
ไปก่อนชุดหนึ่ง
The abyss is just underneath. Brilliance.
โอเค
First blood.
โอ้โหแพนด้า <laughs> หมดเวฟเลย
รวมตัว
โอ้โห เพื่อนอย่าทำอย่างนี้
Galaxy contains infinite beauty.
เพื่อน โอ้โห อวสานจัดกันละอุตส่าห์กดดันเมกเขาได้อยู่ไกลอยู่ กลับมาหมดเวฟเลย ขอเก็บเลือดกัน
All civilizations will end the same way.
มีคีล่ามาด้วยวะ เจ็บว่า
An enemy has been defeated.
ดีมาก
The abyss
Double kill.
just underneath.
You have defeated an enemy.
โหดเกิน
An enemy has been defeated.
รวมตัว
เฮ้ยโอ้โหจะเกิด
Love,
An ally has been defeated.
the ultimate enigma.
ไม่นะเพื่อน
ไม่อยากจะเชื่อ
Enlightened by the truth.
โจมตี
An enemy has been defeated.
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
Double kill.
Just shine on these
มีตูม
ป้อมเลนดาร์กของเรา
insignificant.
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
Their indulgence of conviction solely serves their mindlessness.
หมดเท่าไหร่หมด 3,500 ครับ อ๋อคือเอาอันตีสวยๆมาทำให้ฝั่งติดสตัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คงไม่ต้องเดิน
Brilliant.
You have defeated an enemy.
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเล่น เพิ่งเดินไป
The abyss
ปั๊ม
Ally has been defeated.
งั้นเพื่อนกำลังไปช่วย เขาอยู่ในกำแพงวะ งั้นเราอยู่ในกำแพง โดนนะเต็มหน้าเลย เรียบร้อยมันจะบึ้งแดงดึงๆตอนนี้ไป วุ้ม
An ally has been defeated.
มันอาจจะหมดแล้ววะ
Enemy double kill. An ally has been defeated.
จ้า ตาย
Shut down.
โดนป้อมตีตายอยู่ดีวะ แม็กเลือดมันน้อยไปหน่อยเลือดมัน 4,500 ค่ะโดนเป้าก็600แล้ว เอามาเมื่อกี้ความหิวมันครอบงำอะแบบจังหวะมันได้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แต่แบบ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แม่มันเดินช้าไปหน่อย
An enemy has been defeated.
มาแล้วซ่อม เดี๋ยวเราต้องออกตัดเลือดไหมไม่
Your team has destroyed a tower.
น่าต้องออกครับ ถ้าดอยเจอแบบว่ามันเป็นอารามที่ต้องเดินแนบตัวตัวตีใกล้เราไม่ได้เขาไม่ได้รีเลือดง่ายขนาดนั้นก็ไม่ต้องออกก็ได้
The trails of a star are threads of destiny.
แต่เจอทาร่าออก นะ
Brilliant.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สุดยอด
You have defeated an enemy.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
The boundless galaxy contains infinite beauty. Brilliant.
Enemy has been defeated.
จบแล้วนี่ก็ได้คอมโบซะอีก มันตัวจากลาไปกันนะเฮ้ย
Has destroyed a tower.
จะตายแล้วนะ
The abyss is just underneath.
An ally has been defeated.
A tower. Your team has destroyed a tower.
โอเคโดนซูม <laughs> ตอนไหนวะเนี่ยดูไม่ทันจะตายไหมนะ
Things decay, but I stay the same.
อยู่ทาวาบนี่ จริงแต่ว่าถ้าตัวมาลงมาเดินบ้างอาจจะดีกว่านี้นะจะดูกระฉับกระเฉงนะ
All civilizations will end the same way.
ร่างนี้คือดูเป็นแบบเทพีเลยมาเป็นอนุสรณ์สถาน เอาปะมันอยากได้ปะ อยากเก็บไปโชว์คอมโบครับแบบตึงๆ นี่ฮะทำไมซูมมาโดนกุลา เอานี่นะครับสายจอกเกราะ
Individuals are never convinced of the inevitability of fate, which is ironically self-proving.
Dragon has been defeated.
Be enlightened by the truth.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
อุ้ยเฮียมีซ้ำ
The abyss is just underneath.
มีฟิกเกอร์มาได้ไปเกิดนั่นแน่เราอะ
An enemy has been defeated.
เกิดคู่เลยปะเนี่ย ทีนึงเพื่อนสวย อะไรวะนะ
Double kill.
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
The trails of a star are threads of destiny.
แต่อันติสวยมากนะร่างเนี้ยเอาตรงๆแบบสวยน่าจะสวยสุดเท่าที่อันติ Illumia เคยมีมาละ เห็นแล้วถึงขั้นต้องผงะ
Brilliant. Their indulgence, self-conviction,
แต่ว่าถ้าหมุนตัวมัน ดูแรงกว่าพิเศษนะเดี๋ยวสะบัดแบบสะบัดแบบส
solely serves their mindlessness.
องรอบ ในเสี้ยววิ นี่นะ
All civilizations will end the same way.
An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have defeated an enemy.
โดดมาเปิดแบบตึงๆนะเป็นแม่จะแคร์เพื่อ
An enemy has been defeated. Shut down.
The abyss is just underneath.
ต้องเปิดแบบสับๆ
Things decay,
<laughs> โยนเมื่อกี้โยนอยู่นะ โดดไปกลางดงเลยเพื่อนไม่ตามนี่อาจจะได้ตาย ไม่เป็นไรครับเราเน้นคอนเทนต์ นี่เก็บ figure มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะ
Love remains the ultimate enigma.
ดูท่าเดินพริ้วสวย
โจมตี
Their indulgence of conviction. So
โอ้ม
dust.
An enemy has been defeated. Double kill.
The abyss is just underneath.
แตกไปเนี่ยแตกไปเนี่ย
Holy Dragon has been defeated. By the truth. Things decay, but I stay the same.
แล้วเข้าประตูวาร์ป
รวมตัว
Brilliant.
<laughs> แต่ถ้าเดินสะบัดนี่สวยอยู่นะเอาไปเล่นไป เนี่ยดูมัน
The abyss is just underneath.
หมุนตัวรอบเดียวนะแต่เอฟเฟกต์รอบตัวมันหมุนสองรอบมันแบบบึ้นบึ้น
Your team has destroyed a tower.
อีก11 13วิจะมีท่าเท่อีกรอบนะครับแต่ต้องมีคนโดนจับแล้วเพราะว่า เต็มเม็ดเลย
Brilliant.
Ultimate.
Is just shine on these insignificant lies.
โดนล้วงเอาไป
Brilliant.
Onslaught.
ไปเกิดซะ
Double kill.
โอ้ยเขาสูงมีตั้งหลายคนดูโดนกูด้วย
Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านก็ได้
เจ๋งแจ๋ว
The history
เพื่อนจบแล้วเหรอ
An enemy has been defeated.
นี่เพิ่งจบ
only
An ally has been defeated.
เพื่อนจบแล้ว
Onslaught.
<laughs> ยังไม่ได้โชว์เลย <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับ โอเค27เปิดได้เยอะอยู่ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ
Eternal beauty.
Illumia นะครับ ลิกซัสนะครับ skin ออกเสียงยากเกินนะฮะ ก็ skin นี้เนี่ยดอยสุ่มไปในราคาประมาณ 3,400 คูปอง 3,500 ประมาณนั้นนะครับแบบเหมากระดานเลยนะประมาณนั้นนะครับก็สำหรับตัวของ Illumia เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า skin นี้สวยมากๆนะครับใครอยากได้มาจับจองนี่ถ้าเปรียบเทียบกับ skin เก่าๆไม่มีตัวไหนปะ
Wow,
ไม่มีตัวอลังเลย
áo này
อันนี้เป็น skin อันแรกของ Illumia ที่อลังการงานสร้างนะครับก็
The silence lets me listen to everything in the world.
ถ้าใครอยากได้ skin แพงๆของ Illumia ตัวนี้ก็คงไม่ควรพลาดเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ meta นี้ต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่ Illumia ค่อนข้างจะเข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะเนาะดอยให้ไว้ rank ไว้แบบ double S เลย <laughs> เนื่องจาก CC มันค่อนข้างน่ารำคาญมากๆนะ แล้วก็ตัวของมันเรียกว่าไงแบบมันเป็นตัว anti แบบ mage ขาตายหลาย ๆ ตัว carry ขาตายหลายๆตัวนี่คือแบบไม่ชอบมันเลย หรือแบบ fighter บางตัวก็ไม่ค่อยชอบมันนะครับแบบว่าล้วงมันยากมันอาจจะแพ้ assassin จ๋าๆแบบนาคอสอ้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เจอตัวพวกนั้นเนี่ยตัวที่แบบยืนระยะไกลๆอะไรเงี้ยโดน CC มันรำคาญมากๆนะสำหรับ Illumia นะครับประมาณนี้ครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามนะครับวันนี้ผมแค่นี้ละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน